อี พี นี้สามเฒ่าพาเที่ยวทะเลสาบซีหู ทั้งเช้าบ่ายและค่ำกันเลย ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ช่องหน่อยนะคะ จะได้มียอดผู้ติดตามถึงพันคนเสียที ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินจากโรงแรมนี้จะไปที่ไหนครับ
เราจะไปที่ทะเลสาบซีหูหรือ
ทะเลสาบซีหู
Sea แปลว่า West หูแปลว่า Lake West Lake ครับ
สำหรับทะเลสาบซีหูแปลออกมาคือทะเลสาบตะวันตก เป็นทะเลสาบที่ใหญ่มาก และมีเรื่องเล่าของทะเลสาบนี้คือเป็นตำนานของนางพญางูขาวด้วยนะ อ่าเราไปชมความงามกันเลย
มองเห็นนั้น
เราจะเห็นอะไรครับ
ทะเล
ทะเลสาบ
โอ้โห แสงมันจ้ามาก
แล้ววิวที่ได้เห็นนะ มาเวลาอื่นก็น่าจะมีวิวที่ แตกต่างไป
โอ้ ตรงนี้สวยเลยดูดิ
บ้านเราปลูกต้นหลิวไหมครับ
อะไรนะ
ปลูกต้นหลิวไว้หน้าบ้าน
อ่า มีเป็ดนี้ไปเล่นสักตัวสองตัวไหม อันนี้เขาเรียกว่าเป็ดปักกิ่ง <laughs> ใช่ไหมเข็ม
ที่เอาไปทำก็
<laughs> กริลอ่ะ
เป็ดพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ แต่สีสันสวยเนาะ เดาว่าน่าจะเป็นตัวผู้ อ่ะ ถ้าใครรู้พันธุ์อะไรก็บอกกันมาหน่อยนะจ๊ะ
ว่ายน้ำเร็วมาก
อืม
ทะเลสาบซีหูสวยอะไรตรงไหน คือมันเป็นที่น้ำแล้วมันก็แบบมีภูเขาล้อมรอบอ่ะ
ที่นี่มีกิจกรรมนั่งล่องเรือและเช่าเรือพายนะ ซึ่งสามเฒ่าพาเที่ยวสนใจการพายเรือ แต่งานนี้อดจ้า เพราะคนที่พายเรือจะต้องไปฟังพนักงานอบรมเรื่อง safety ให้เข้าใจเสียก่อน ซึ่งเขาพูดภาษาจีน ช่วงบ่ายแสงแรงมาก ถ่ายรูปไม่สวย ที่น่าสนใจก็มีอีน้องเป็ดน่ารักตรงนั้นแหละ งั้นเดี๋ยวกลับกันก่อนนะ
เออ นี่ไงโมเน่ นี่ไง วิทูลโมเน่ครับ สะพาน เกม
แล้วเรามาเก็บภาพยามเช้ากันต่อดีกว่า เริ่มต้นเช้าวันนี้ไปจุดชมวิวศาลากลางน้ำจี้เสียงถิงที่ซีหูกัน
เป็นไงบ้างครับเข็มหนาวไหม หนาวไหมครับ
หนาวครับ
หนาวเย็นจะเยือกเลยนะครับ
อ้าวไปกันต่อเลยจ้า ไปเดินเลาะริมทะเลสาบชมความงาม แล้วเราก็จะเดินไปที่จุดชมวิวต่อไปคือควายทอง เออ ผ่านลานกิจกรรม พี่จีนเนี่ยเห็นกันเยอะเลยนะ มีทั้งแบบร้องเพลงเต้นรำออกกำลังกาย เออ เป็นไอเดียที่ดีนะ คนไทยน่าจะทำจะได้มีสุขภาพแข็งแรง
เข็มเป็นไงบ้างครับ
หนาวค่ะ
ได้คำเดียวว่าหนาวหนาวหนาว
เออ เดินผ่านมุมนี้สวยดีเนาะ อ่ะ ถ่ายรูปสักหน่อย โอ้โห ทางเดินริมน้ำนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะที่จีนเขาสร้าง ทางเดินริมน้ำธรรมดาไม่สร้างจ้า พี่เบิ้มจีนต้องสร้างแบบนี้ ขนาบข้างด้วยน้ำทั้งสองฝั่ง เอ้ย สวยดีอะ
อ่ะใครบอกที่จะสวีปหน้าจอได้ไหมว่ามันมันตรงไหมตรง โอเค โอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฟองน้ำ สะพานจีน สะพานจีนโบราณ เมื่อยขา
เจ็บตรงนี้มันชอบเจ็บตรงนี้
อืม
ต้องพักแป๊บนึงเดี๋ยวก็เดินต่อได้
อืม ลมหนาว โอ้ยหนาวมาก นี่ปกติก็หนาวอยู่แล้ว ตอนนี้ลมยิ่งพัดโอ้ยิ่งหนาว หน้าชามากเนี่ย โอ้ดูนกดิ นกกินปลาแล้วนะ
ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งไปนั่ง
<laughs> 我就不懂
听不懂啊！你们哪里的？
เออไทยกว่า
泰国。
อ่า ฮ่าฮ่า
เมื่อกี้คุยมา
บอกฉันพูดไม่ได้ฉันพูดไม่รู้เรื่องฉันเป็นคนไทย เออโอ้นั่นมีเก๋งเก๋งเรือ เออป้าเหน่ง เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
หนาวมากไหม
หนาว หนาวมาก
อืม
ขาขาแข็ง นิ้วนิ้ว
อ่าอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับ
มีกระบือตัวหนึ่งที่อยู่ด้านข้างล่างน้ำนะฮะแล้วก็แบบ
ครับ
พอน้ำมันแห้งเนี่ย
เป็นยังไง เออ
เอ่อมันจะขึ้นมาแล้วก็เอ่อพ่นน้ำ
เออ
แล้วพอมีครั้งหนึ่งที่มีแบบมีคนมาทำให้มันแบบ เอ่อระดับน้ำต่ำ กระบือตัวเนี้ย มันก็แบบพ่นน้ำจน ทุกคนจมน้ำหมดเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นมา น้ำในสระเนี่ย ก็ไม่เคยแห้งแล้งอีก แล้วก็ไม่เคยเห็นกระบือตัวนี้อีกเลย
อืม กระบือตัวนั้นก็คือ คือตัวนี้นะครับเงา เห็นไหมครับ
ไปจุดชมวิวต่อไป โดยอาศัยรถเมล์ตัวช่วยเพราะสังขาร
โอ้ย
มันไม่
โอ้ my god
ตรงนู้น อ่ะจับมือจับมือจับมือเพิ่มความความความ
ไอหินนี่เหรอ
โอ้ my god คนแก่จริงๆ อ่ะอธิบายที่ที่ไหนเนี่ย
ได้ record เมื่อกี้นี้ไหมครับ
อ่า อ่าว่า
มันชื่อว่าไอเนี่ยลองไปดูมันเป็นยังไงแล้วกัน
คุย อ่า
ที่จุดไฟเหรอ
ไม่มันก็เป็นสะพานสะพานที่เลื้อยเข้าไปอยู่ใน
เปลี่ยนเปิดแอร์เบอร์อะไรเนี่ย หนาวมากเลย อะไรพุ่มพุ่ม เป็นไม้พุ่มนะ So cold.
ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี มุมต้นไม้สูงนี้ก็สวยดีเนอะ
เนี่ยน่ะนั่งนั่งเนี่ยอ่ะ
ตักเมื่อไรหมด
อ๋อ
ถึงแล้วจุดชมวิวสะพานนี้
คือเก๋งลอยน้ำใช่ไหม
เข้าไปนั่งเล่นในศาลากลางน้ำเต๊ะท่าถ่ายรูปกันดีกว่า
มีตัวถ่ายศาลาลอยน้ำเนี่ยนั่งอยู่ศาลาลอยน้ำไปยืนตรงนั้น ก็มันลอยน้ำ ใกล้ๆนะ
มันเริ่มไม่รับคำสั่งแล้ว capture เยอะไป
ดูสาหร่ายนะฮะ
เขาเก่งเนอะเขากลัวเขาไม่กลัวแตกเลยไอ้ตรงเนี้ย อย่างเงี้ย เนาะ เนี่ย
อืม
สลักเก่งมากเลยอะ อย่างเงี้ยไฟไฟอย่างเงี้ยมันน่าจะแตกนะ
ก่อนดูวิวยามค่ำคืน ไปสำรวจห้องน้ำที่ทะเลสาบนี้ก่อนนะว่าเป็นอย่างไร
แสงน้อยหายได้เปล่า อืมก็สะอาด นี่นั่งแบบนั่งยอง เย็นเจี๊ยบเลยเหรอครับ ในห้องน้ำจีน โอ้ยนี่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  อ่ะมาดิ โอ้ค่อยยังชั่วเลย โอ้ย เย็นเจี๊ยบ สะอาดดีนะ ห้องน้ำจีน โอ้แสง เออแสงในกล้องมันก็สวยดีนะ ไป ตามคิวทูนไป ตามคิวทูนไปแก เป็นไงบ้างครับเข็มสวยไหม
สวยอย่างเงี้ย
สวยใช่ไหม คือแสงในน้ำมันสะท้อนออกมา
ยามเย็นที่ทะเลสาบซีหูนะจ๊ะ อันนี้สะพานที่มันติดน้ำเนาะ นู่นจากไกลๆนู่นนะจ๊ะ นักเด็กๆสองคนมีการแบบ มีช่างกล้องมาถ่ายรูป ขอบอกเลยเด็กจีนเนี่ยเตะท่าเก่งมาก ขอบอก
ตอนหน้าจะพาไปตลาดเช้าดามาเลน ไปถนนโบราณเหอฟาง และไปดูไฟเมืองหางโจว จากนั้นแล้วก็จะไปสำรวจ food court ของจีนเป็นอย่างไร ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องฝากด้วยนะคะ ช่วย support สามเฒ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ